นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แฮร์นะคะเราจะมานำเสนอนะคะณจุดนี้ณจุด
จุดไททัน
Triton นะคะณจุดนี้จะมี คุณไม้นะคะพิรมพร
เอาไม้พี่รมพร
เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ไม้ไทสันค่ะไม้ไทสัน ไม่ใช่ไม้พี่รมพร
ไม้กับซูโซ กำลังคิดแผนค่ะ
เครียดกันมากเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของเรานักหนาจะต้องมาเซอร์ไพรส์คนนู้นคนนี้แล้วก็เครียดกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็แม่ไม่รับ
เฮ้ยนี่ไงแล้วมึงถ่าย
บอกแม่ไม่รับเออ
นี่อยู่ก่อนนะนี่ก่อนบอกว่าอยู่ไหนถามว่าอยู่ไหนแล้วก็ให้ไปที่อื่น แล้วเราก็ไปแอบอยู่ในบ้านดีกว่าวะเนาะ
แบบเป็นบ้านหลังคาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนแบบ ทำอะไร เออแล้วกลับตอนไหนอ่ะ จะกินส้มตำ เออโทรมาแล้วกัน เขาบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรมา
อ้าวไปไหนแล้วมัน
เขาอยู่แบงค์นี่เนี่ย
อ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอทำอะไรกันเฮ้ยรีบไปเถอะว่ะรีบไปเถอะแล้วเดี๋ยวเราไปแอบอยู่
เออไปเถอะ เฮ้ย
ที่อื่นดีกว่าเนาะกูว่าเราไปแอบ
เออ
เฮ้ยกูว่าไม่ต้องเอารถไปหรอกแล้วก็เนี่ยแล้วเราก็ไปแอบอยู่สักที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
เนาะไปแอบอยู่ในบ้านมันอะแล้วก็เอาวางไว้ตรงนั้นอะเพราะเดี๋ยวมันก็คงกลับมาแล้วเออรีบไปเถอะไป
ไม่รถไปเราไปด้วยกันนี่แหละ เออ
กูนั่งหน้าเลย ไอ้ชี้ให้ตื่นเต้นจังเว้ยเฮ้ย
เยี่ยวราด
แม่งเดี๋ยวต้องไปอ้อมรถอีกกันดีเนี่ย
เจ็บขอไอ้นี่นะเว้ยตู้อบตู้ใหญ่ๆเลยอะ
ตู้อบอะไรวะ
กูขอไปแล้วอะ
เออขออะไรวะ
ตู้อบตู้ใหญ่ๆเลยอะ
วันกูแต่งงานอะ
เท่าไหร่วะ
ไม่รู้
โอ๊ยต่อไปเนี่ยมันก็ถูกซื้อมือสองให้มันก็ได้
แต่กูบอก <laughs>
ใครจะไปรู้
กูจะซื้อเครื่องซักผ้าให้
เออ
แต่มันบอกว่ามันจะใช้มาซัก
กูก็ฟาดกับหินนี่เวลาสักผ้า มึงว่ามันจะไม่
กังฟู
เจ๊เอาพาเข้าไปเร็ว คุณฟู
กังฟูแพนเดอร์เยอะเยอะเยอะโอ้โหชงกล้องเลย
สวยเลย
พ่อก่อน
อุ้ยมีรูปด้วยเหรอ
อ๋อรูป
แบล
นี่เขาเปิดดูอยู่
นี่ไหนละ
ซื้อส้มตำมากินบ้างนะ
เออ
เพื่อนๆมาบ้านเต็มเลยเพื่อนๆมาบ้านเต็มเลยเพื่อนๆมาบ้านเต็มเลย
แม่ แม่ แม่บอกเอ้ย พ่อให้ซื้อนี่นะ กองปลา กองปลา
อ๋อให้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมให้เซอร์ไพรส์ด้วย
กองไอเนี้ย กอง กองไอเนี้ยปลาเขียวขาวซื้อพ่อด้วย กลับมาเลยวะเนี่ยกลับมาเลยวะเนี่ยกลับมาเลยวะเนี่ย ต้องตำไม่กินแล้วกลับมาเลย เออ
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะ
รีบรีบนานปะเนี่ยของพี่เบลอ่ะ
มันควร
เสร็จยัง
บิวอะควรจะบอกว่ามีคนเอาตู้เย็นมาส่งเพราะว่ามันเร่งเร่งเร่ง
เออซื้อมาด้วย พ่อให้ซื้อมาไอเนี่ยสีขาวๆฟองน้ำอ่ะกองอ่ะ
ใครซื้อตู้เย็นอ่ะเย็นสั่งเหรอ
เขามาดูขาด3,000เอามาวางไว้ พ่อก็จ่าย อาจจะไม่รู้แต่เขาบอกหนูไม่สั่งที่ซีมา อ้าว
มีแล้วจริง
แล้วทำไมมันซื้อยอดนี้มา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนของใครเขาเนี่ย ใครซื้อมา
ไม่เอา ไม่รู้อ่ะ เขาก็ส่งมาว่าเอาไว้อ่ะ เออวิธีนะเขามาส่งว่า
บ้าแล้วไม่ได้สั่งที่ไหนนะ
อ้าว พ่อจ่ายไปแล้ว
เฮ้ยของใคร
ขาด3,000พ่อจ่ายไปแล้วเขาบอกหนูขาด3,000เดี๋ยวให้มาสั่งที่บ้าน พ่อรอตั้งนาน
ปิดเสียงมือถือไม่ใช่
เดี๋ยวเคลียร์ให้รู้เรื่องเลย
หนูโทรถามไม่ได้
ใครอ่ะ
โทรไป
เดี๋ยวทำไมเขาสั่ง
อาจจะรู้ไหมตรงนี้ไม่ยิ่งไม่ไล่เตะมันก็ดีอย่างไหนมาเก็บตังค์เราก็สั่งไม่ได้สั่ง
ใคร
ไม่รู้เลยรถวิธีมาส่ง
ไม่เจอแบบมือถือ
ใครสั่งตู้เย็นมา ใครสั่งตู้เย็นมา ไหนละใบอะไรมันอยู่ไหนแล้วมันไม่มีใบอ่ะ ใบ ใครอ่ะ
แต่ว่ามันรู้
ใบของใครอ่ะ
ให้มันเห็นไป ใครสั่งตู้เย็นอ่ะ
ใครสั่งตู้เย็นอ่ะหนูไม่ได้สั่งเราจะมาเก็บตังค์
สอสอขี้ไม่ใส่เลยเว้ย
แล้วพ่อก็เนียนนะ
พ่อสุดยอดอะ
โอ้ยพ่อซ้อมบทนานอีกแล้ว
พ่อแบบต้องพูดอย่างนี้พ่อพูดอย่างนี้
เขาคิดบทเขาเองด้วย
แต่แม่เว้ยแต่แม่นี่
แล้วกูว่า ใครมันแวบๆที่หน้าต่างวะ
ตอนบิวโทรหาเว้ย
นะเขาบอกแล้วพ่อทำเนียน
นี่พ่อรู้ไหมแม่พ่อหนูตอนเข้ามา เนี่ยโทรไปแล้วให้บิวโทรไปก็ถามอยู่ไหน มาดิซื้อส้มตำมาด้วยเพื่อนอยู่หลายคนเนี่ย
กลัว
แม่แล้วก็ไม่พอหนูบอก
หลุด
ไม่
แม่ไม่ได้ไม่ได้อ๋อจะทำเซอร์ไพรส์หรรเหรอ
โอ๊ย
ตอนโทร
จอย กูก็ว่าเร่งกูจังเลย
ไม่กล้าออกมาไม่รู้อยู่ไหน
ไปธนาคาร
นี่
ถ่ายอะไร